เออไอ้
ฮะ
แล้ว เขาไปเที่ยวเหนือกันเนี่ยมึงจะไปกับเขาหรือเปล่าล่ะ
ไป
เออ แล้วมึงจะเอาตังค์ตรงไหนไป
ก็ตังค์ที่หนูถ่ายคลิปกับปู่ทัศน์เนี่ยแหละมีเยอะเยิน
อ้าว มึงไม่เคยถ่ายเลยนะช่วงเนี้ยคลิปว่า
อ๋อเหรอ อืม
มึงไม่เคยถ่ายคลิปลงเลยปู่ชัดลงแต่ภาพนิ่งทั้งนั้นเลย แล้วมึงจะมาตังค์กับปู่ชัดไปแล้วมึง แล้วมึงจะมีคลิปอะไรให้ปู่ชัดถ่ายอ่ะ
เออนี่หนูมีแล้ว วันเนี้ยตอนเย็นน่ะ
ทำไมอะ
ตอนที่พี่ป๊อปยังไม่มา
อะอะไรกันเรื่องอะไรกัน
หนูหนูไปบ้านไอ้แม็ก
เอา
ไปเจอปู่ไอ้แม็ก
เอาปู่ไอ้แม็กอีกแล้ว
เออเล่าเรื่องเล่าเรื่องเดิมแหละผู้ผัวเมียเมียน่ะ
อ่ะแล้วเออเออปู่แล้วแล้วปู่ไอ้แม็กเล่าว่าไง
อ่ะปู่ไอ้แม็กก็เล่าว่า มีอยู่วันหนึ่ง
เออเออ
ผัวไปกินเหล้าบ้านเพื่อนกลับดึก
เออเออเออ
ทีนี้เมียงอนเมียโกรธ
โอ้เมียโกรธ
ไม่ยอมคุยด้วย
อ๋อผัวกลับมานี่เมียไม่คุยด้วยเลย
เออแล้วแล้วพอวันพรุ่งนี้ตอนเย็นปุ๊บ
เออเออ เออ
ผัวก็เอาใจเมียเนาะไม่ไปกินเหล้ากับเพื่อน
เออไม่ไปเอออยู่บ้านเอาใจเมียเออเมียพูดด้วยไหม
อืม ไม่พูด
เอาไม่พูดเออเออ
ผัวก็บอกว่า แม่มึงเอ้ยหิวหนมเปล่าเดี๋ยวไปเอามาให้
นะ เออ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 
เขาก็พูดอย่างนี้
เออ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 
พอพูดอย่างนี้ปุ๊บ เมียก็เงียบกิ๊บ
เออเมียเงียบ
แล้วทีเนี้ย
เออ
ผัวก็จับแขนขึ้นมา
เออ
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะนี่ของใครเอ่ย
เออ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 
แล้วเมียก็เงียบกิ๊บ
อ๋ออ๋อตอนตอนเย็นแล้วดิตอนเออตอนเย็น
อืมเจ้าใจเมีย
เออตอนเย็นนอนนอนแล้วก็เออคุยกันก็เมียไม่คุยด้วยเออจับ
แล้วแล้วก็จับเส้นผมขึ้นมาบอกว่าเอ๊ะนี่ผมใครเอ่ยทำไมสวยจัง
เออ เออเออเออ
เมียก็เงียบ
เออเงียบ
สักพักหนึ่ง
เออ
ไปจับหน้าอกเมีย
เออไปจับบัวตูมเมีย
เออ
เออเออ
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะนี่บัวตุมใครนะ เมียก็เงียบกิ๊บ
เมียไม่พูด
เออ
เออเมียโมโหจัดเลยนะ
สักพักหนึ่ง
เออ
มุดผ้าถุงไปจับหอยยาย
<laughs>
มุดผ้าถุงไปจับหอยยายปุ๊บ ผัวก็พูดเลย เอ๊ะนี่หอยใครนะเมียก็เงียบกิ๊บ
เออเออ
ผัวก็บอกว่าอ้าวถ้าไม่มีของใครกูกูเล่นแล้วนะปุ๊บ
ไม่
เพราะ
ไม่มีของใครกูเอานะ
เออ
เออเออ
แล้ว แล้วแล้วพอผัวเล่นยายเสร็จปุ๊บ
เออเออเออ
ผัวก็ไปนั่งดูทีวี
เออเออ
สักพักหนึ่ง ยายก็ลุกขึ้นมา
เออเออ
เหมือนอารมณ์ดีแล้วอะ
เออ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  แล้วยายว่าไง
ยายก็บอกพี่ พรุ่งนี้จะกินอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
เออ
ฉันไปซื้อไอ้นั่นมาให้ซื้อหมูเดี๋ยวมาลาบกินกันนะ
โอ้โอ้ใช่ โอ้พอได้พอพอผัวเล่นไปแล้วอารมณ์ดีเลย จะลาบหมูให้ผัวกินเลยตอนเช้าเออแล้ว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 ผัวว่าไงผัวว่าไง
เออ อืม ผัวก็บอกเออ
เออเออเออผัวก็ชื่นใจเลยเนาะเออเมียดีกับกูแล้ว
อืม
<laughs> เออป่วยแม็กนี่ก็ ก็ใจหาเรื่องมาเล่าอะทีแรกยายโมโหจัดเลยใช่ไหม
อืม
โอ้ โอ้
ไปไปมามาคืนดีกันซะ
เออเออเออเอ้ย แม่ <coughs> ไปจับไม่มีของใครกูเอาหน้าว่ากันเลย
เออ
เออเลยเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวไปเหนือจะไปยิงปลา
เออไปยิงปลาเออเออเออไปยิงปลา
อืม
โอเค อ่า นี่ไปเหนือนี่ต้องเบิกค่าตั๋วก่อนใช่ไหมเนี่ย
อืม
เออเออนี่น้องไอจะไปเหนือนะครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับเออนี่ เอฟ ซี ก็
ไปนอนกี่คืนนะ
สองคืนสองคืน
อ๋อ
เออ
กลับกลับวันอาทิตย์
เออ เอฟ ซี ก็ถ้าเจอน้องไอซ์ก็ ทักทายกันได้นะครับนี่น้องไอซ์ไปกับพี่ปันนะครับ เอฟ ซี
ไปรถนะป๊อป
เออเออไป เก็บลำไยกันอีกนะครับนี่สำหรับน้องไอซ์ปีนี้ไป
ปุทัดไปไหมนะ
ผู้ชัดไม่ได้ไป
โอเค
เออแค่นี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไอซ์นะครับนี่